ช่วงนี้ก็ใช้
โรบินสัน ผู้ช่วยผู้ว่าการภาคนายกสโมสรโร
เรียนท่านชวลีโอ โอสถานนท์ นายกเหล่ากาชาดกาญจนบุรี
ม่วง ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ วันนี้เป็นวันพิเศษนะครับ มีจัดกิจกรรมดีๆในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ โดยมีสามภาคส่วนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมในวันนี้
ท่านกีรติ วงศ์วิริยางกูล ผู้ช่วยว่าการภาค ท่านยศพงศ์ สุชยานันท์ นายกสโมสรโรตารี่ท่าม่วง ท่านผู้มีเกียรติ มวลมิตร โรเทเรียน และท่านผู้มาร่วมกิจกรรม
ผ่านไปมานะครับเดินหาซื้อสินค้า
และผู้ที่ดำเนิน กิจกรรมใน
ได้ มาทำไว้วันนี้ไม่เสียสตางค์ค่าบริค่าสมัครใดๆนะวันนี้ถือว่าทำฟรี
จากโลหิตนะครับสามารถมากรอกประวัตินะครับตรวจเช็คร่างกายนะครับวัดความดัน
ก่อตั้งขององค์กรโรตารีสากล เพื่อเป็นการแรงบันดาลใจให้กับผู้มี
ทั้งหลาย จาก
นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรีก่อนที่จะถ่ายภาพร่วมกันนะครับโลหิตในครั้งนี้นะครับ
ชื่อเพื่อบริจาคโลหิตของท่านได้นะครับ เพราะว่าวันนี้ห้างโรบินสันกาญจนบุรี ได้ร่วมกับสโมสรครับว่า
ยกไว้ครับยกไว้ครับ
ท่านได้มาเยี่ยมเยียนถึงโรบินสันเมืองกาญจนบุรีของเราให้สูงอีกหน่อยครับพอดีคุณพี่ที่นอนอยู่อาจจะบังตัวคำว่าโรตารี่ค่ายโรอยู่นะครับให้สูงทุกอย่าง สถานที่ ในครั้งนี้เป็นอย่างมาก